บรรยากาศที่บ้านตัวเล็กวันนี้ก็เป็นมืดๆครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน แต่มันก็ไม่ตก เพราะว่ามันแล้งมากๆเลย วันนี้ยายปุ่นก็ทำมะม่วงกวนนะคะ ทุกคน มาดูวิธีการทำมะม่วงกวนของเราเลยค่ะ เราใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพียงเล็กน้อยก็พอ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวก็พอนะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ถ้าไม่ใส่เกลือเลยอ่ะมันจะไม่อร่อยนะคะ เพราะว่ามันจะหวานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เกลือเนาะ เสร็จแล้วเราก็กวนจนกว่าน้ำจะแห้งเลยนะคะ ทุกคน พอน้ำมะม่วงของเราแห้งแล้วก็คือพร้อมเอามาตากแล้วค่ะ นี่จ้าเราก็จะตากใส่แผ่นผ้ายางของเราเลย ดูสิคะเรากวนจนน้ำมันแห้งเลยเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ การที่เรากวนมะม่วงกวนน่ะเราต้องหมั่นกวนบ่อยๆนะคะ มันก็อาจจะไหม้ได้ค่ะ ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังขยายให้มันใหญ่ไปเลยนะคะ ขยายให้มันพอดีกับถาดของเราไปเลย เราต้องการให้มันบางๆ หรือต้องการให้มันหนาๆก็ทำตามใจเราชอบเลยค่ะ ตัวเล็กเห็นบางที่เขาก็ตากไว้ในใบไม้เนาะ เวลาที่มันแห้งที่เขาแกะออกมามันก็จะเป็นรูปใบไม้สวยดีค่ะ แต่บ้านตัวเล็กอ่ะเขาตากกันแบบนี้แหละค่ะ มันง่ายดีเนาะ แล้วมันก็เก็บง่ายมากๆด้วย เราก็จะเขี่ยให้มันบางๆแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะได้แห้งเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หนาๆก็ทำให้มันหนาๆไปเลยค่ะ แต่ถ้าหนามากมันก็จะแห้งช้าเนาะ พอเราเขี่ยเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากกันเลยนะคะ นี่คือเราตากไว้ประมาณ 2 วันนะ พอมันแห้งเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาตัดเลยค่ะ นี่จ้ายายปุ่นก็กำลังทำการตัดไปเลย ยายปุ่นก็กำลังตัดเป็นเส้นๆไปเลยนะคะ วันนี้บ้านตัวเล็กเป็นอากาศมืดๆครึ้มๆ ดีนะคะ มะม่วงกวนมันก็ยังแห้ง มะม่วงของเรานี่ก็เหนียวมากๆ ปุ่นของเราก็กำลังใช้ความพยายามตัดอยู่ กรรไกรนี่ก็ต้องคมมากๆเลยนะคะ ถ้ามันไม่คมมันจะตัดไม่ขาด เพราะว่ามะม่วงมันค่อนข้างเหนียวอะเนาะ ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังตัดเป็นแผ่นเล็กๆอยู่ค่ะ ตอนแรกตัวเล็กกะว่าจะทำดอกกุหลาบนะคะ แต่ตัวเล็กบอกยายปุ่นไม่ทันน่ะ มันก็เลยเหลือแค่2เส้นเนาะ ตัวเล็กก็เลยเอามาทำดอกกุหลาบค่ะ มาดูกันค่ะทุกคนว่าดอกกุหลาบของตัวเล็กจะสวยไหม การทำดอกกุหลาบมันก็ไม่ได้ยากอะไรอะเนาะ แค่ม้วนม้วนม้วนก็เป็นแล้วค่ะ มันก็ไม่ได้ทำยาก ง่ายนิดเดียวเอง นี่จ้าทุกคน ตอนนี้ตัวเล็กก็ม้วนดอกกุหลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ได้แล้วนะคะ1ดอก แล้วต่อไปก็จะมาทำดอกที่2ของเราเลยค่ะ วันนี้ก็จะได้แค่2ดอกนะคะ เพราะว่ายายปุ่นตัดให้แค่นี้ เดี๋ยววันหลังถ้าทำมะม่วงกวนอีก ตัวเล็กจะทำดอกกุหลาบให้ดูเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ามันสวยมากๆเลย ตัวเล็กชอบ แล้วจะกล้ากินไหมเนี่ย เพราะว่ามันสวยดี นี่จ้าดอกกุหลาบของเรา2ดอกสวยมากๆเลยค่ะ ถ้ามันมีเยอะๆนะคะ มันก็จะสวยกว่านี้เนาะ เดี๋ยวคราวหลังตัวเล็กจะทำให้ดูใหม่นะคะ แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังม้วนมะม่วงกวนอยู่ค่ะ ยายปุ่นถนัดแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าทำดอกกุหลาบไม่เป็น แม่ตัวเล็กนี่ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แกเป็นคนที่ขยัน ให้แต่ว่าบอกอยากกินอะไรแกก็ทำให้กินตลอดเลย น่ารักมากๆ แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังทุบข้าวเปลือกให้ไก่น้อยอยู่ค่ะ เพราะว่าบ้านตัวเล็กอะมันมีไก่น้อยเพิ่งฟัก มันก็ยังกินข้าวเปลือกไม่เป็นอะเนาะ ยายปุ่นก็เลยต้องทุบให้ ไก่น้อยนี่ก็ดื้อมากๆเลยนะคะ มันมาแย่งกินอยู่ในครกเลยค่ะ พอทุบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาทำแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้กากมันออก ไก่น้อยมันก็มาแย่งกันกินอยู่ด้านล่างนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ลูกไก่กับแม่ไก่ก็พากันมาคุ้ยเขี่ยกินแล้วล่ะค่ะทุกคน นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนบ้านนอก อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย